สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนใบพัดพัดลมครับ มันแตกครับของลูกค้าเอามาซ่อมครับ วันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนใบพัดใหม่ คิดว่ามอเตอร์ยังใช้ได้อยู่ครับเพราะว่าเขาบอกว่าเปิดไปเปิดมาแล้วใบพัดมันแตก มาดูวิธีการเปลี่ยนกันครับว่า มันง่ายมากๆครับไม่ยากเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดตะแกรงออก มันจะมีล็อกข้างล่างตรงนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ นี่ตัวนี้ ดึงลงมานี่แค่นี้ มันจะหลุดแล้วก็ดึงออกมา ง้างออกมาข้างหน้า มันก็จะหลุดเลย นี่ นี่ครับมันจะเป็นล็อกของมันอยู่ ล็อกอยู่แบบนี้ แล้วก็หมุนตัวนี้ ให้หมุนกลับหมุนเข้าเป็นออกออกเป็นเข้าครับเพราะว่า เราจะ หมุนไปทางขวา ก็จะเป็นการออกนี่แบบนี้ ถ้าหมุนไปทางซ้ายมันจะเข้านะครับ หมุนไปทางขวานี่ครับแบบนี้ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ เป็นตัวเป็นล็อก ล็อกใบ ใบแล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลย นี่ มันจะมีสี่มุมให้ทะแยงเข้า เราจะเรียกเอามุมไหนก็ได้ นี่สิบหกนิ้วครับ มา เรามาดูของใหม่กันนี่ของใหม่ ใหม่กิ้งใหม่ปิ้งใหม่แกะกล่องเลยครับท่านผู้ชมมันจะมีล็อก นี่ครับล็อกของมัน ให้เราน็อต ให้มันมาเข้าตรงนี้นี่มันจะมี มันจะมีล็อกของมันอยู่ เราดันให้ตรงล็อกเลยเพราะว่าเวลามันหมุนอ่ะมันจะได้ไม่สะบัดมันจะไม่หลุดถ้ามันเข้าล็อกมันจะพอดีเป๊ะเลยนะ นี่ครับ นี่นะ นี่ล็อกมัน ต้องให้เข้าตรงนี้มา เรียบร้อย แล้วก็ตามไปด้วยน็อต อย่างที่บอกครับมันจะหมุน เข้าเป็นออกออกเป็นเข้า เราก็ต้องหมุนมาทางซ้าย หมุนทางนี้นะให้มันเข้า เนี่ยแค่นี้เอง พอเสร็จ แล้วก็ใส่ฝา เน้นย้ำต้องใส่ฝาให้แน่นหนานะครับเพราะว่าสำหรับบ้านใครมีเด็กเล็กแดงอย่างบ้านช่างเล็กตอนนี้มีน้องขิม เราก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับตะแกรงรูพัดลมเนี่ยอันตรายมากๆนะครับอย่าให้เด็กเข้า ใช้มือแหย่เล่นนะครับอันตรายมากๆ น้องขิมนี่กำลังซนครับเผลอไม่ได้ครับท่านผู้ชม แค่นี้เองครับ ไม่ยากเลยครับง่ายนิดเดียว ทีนี้เราจะลอง เปิดดูนะครับจะจะถอดจะเสียบปลั๊กดู ว่ามันจะหมุนไหม มันใช้ได้ไหม นี่ครับ เดี๋ยวลากปลั๊กมาก่อน เสียบปลั๊กแล้ว เราจะลองเปิดดู เกียร์หนึ่งก่อน แรงครับลมแรงเกียร์สอง เกียร์สองก็แรง นี่เลยครับพัดลมแบบบ้านๆเรานี่แหละ อันนี้เกียร์สองเราจะเปิดเกียร์สามนี่ ว้าวเกียร์สามแรงมากเลยครับท่านผู้ชมเย็นสบายดีครับ ก็สำหรับการเปลี่ยนใบพัดพัดลมมันก็ไม่ยาก อย่างที่คิดครับ ลองทำดูครับผมรู้ท่านผู้ชมทุกท่านก็ทำได้เช่นกันครับแต่อยากจะแชร์ประสบการณ์และแชร์สิ่งดีๆสู่พี่น้องทุกคนครับที่เข้ามารับชมก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับวิธีเปลี่ยนใบพัดพัดลม ง่ายมากๆครับเราไม่ต้องไป จ้างช่างหรือว่าให้ผู้อื่นทำให้เสียตังค์แล้วก็ใบพัด พัดลมแนะนำทุกทุกตัวทุกรุ่นมีใบพัดขายครับ ใบพัดหลักสิบครับไม่ถึงร้อยครับ ตามไซส์ตามขนาดของนิ้วของใบพัด อันนี้สิบหกนิ้วครับ ราคาสี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ แต่ต้องหาซื้อเป็นมือสองก็ได้นะครับมือสองเราก็ไม่ต้องเปลืองมาก มือสองหรือมือหนึ่งมันก็ใช้งานดีพอๆกันครับ ไม่ยากสำหรับการเปลี่ยนใบพัดพัดลมครับเพียงแต่เราหาซื้อนี่ให้ได้แต่ที่บ้านท่านนี้ก็มีเยอะนะครับพัดลมพัดใบพัดเนี่ยเยอะมาก แต่เราก็ต้องสั่งนะครับเราจะสั่งมาทีละสิบทีละสิบ มันถึงจะถูกถ้าเราสั่งมาใบเดียวอย่างเดียวเนี่ยอันเดียวเนี่ยมันจะแพงจะแพงครับเราก็ต้องสั่งมาหลายๆอย่างรวมกัน เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ลดให้เรา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ